สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอาจารย์สาริกาค้าสุวรรณค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นสตูดิโอที่เราใช้ถ่ายรายการตะลอนตลาดนะคะ
และช่วงแรกนะคะจะเป็นช่วงที่เราจะนำเสนอรายละเอียดข้อมูลของราคาสินค้า ของตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์สาริกานะคะ และตอนนี้ค่ะหนูก็อยู่ที่ตลาดไทยค่ะ ซึ่งที่ที่ตลาดไทยเนี่ยนะคะหนูจะใช้เป็นสถานที่ location ในการถ่ายทำรายการตะลอนตลาดค่ะ และณที่ตรงนี้นะคะหนูจะใช้เป็น ที่เปิดตัวในช่วงของแนะนำที่มาที่ไปของตลาดไทยค่ะ โดยพิธีกรของเราค่ะจีจี้ค่ะ
ค่ะก็จะพูดถึงความเป็นมานะคะเราก็จะไปพาไปชมแผนกต่างๆค่ะก็มีผักผลไม้แล้วก็ของสดค่ะค่ะไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับโซนนี้นะคะก็เป็น location ที่เราจะใช้สำหรับถ่ายทำแผนกโซนผักค่ะ
ค่ะแล้วนี่ก็เป็น location ที่เราจะมาถ่ายในโซนของตลาดผลไม้กันค่ะ ค่ะสำหรับโซนนี้นะคะก็จะเป็น location ของตลาดของสดค่ะ
ค่ะ และช่วงสุดท้ายเราก็จะกลับมาที่สตูดิโอนะคะ
ค่ะ ซึ่งจุดสุดท้ายนี้นะคะ เราจะมาบอกเกร็ดเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่หลายคนอาจจะไม่รู้ค่ะ ซึ่งจะเป็นการเลือกซื้อ สินค้าให้มีคุณภาพ ให้ได้มาตรฐานตาม ISO 9002 ค่ะ อย่างเช่นผักเนี้ยนะคะกิฟรู้ไหมคะว่าผักเนี่ยเลือกยังไง ให้ผักสดใหม่
ฉันว่าก็เลือกตรงที่มันใบไม่ค่อยเหี่ยว
อาจจะไม่ใช่แค่นั้นค่ะ เราจะมีมากกว่านั้นนะคะ แล้วมาติดตามชมกันค่ะ ฝากผลงานsurvey location ของหนูไว้ให้อาจารย์พิจารณาด้วยนะคะ หวังว่าอาจารย์คงถูกใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ